สารพฤกษเคมีในผักสีม่วง JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย พูดถึงผักสีม่วงใช่ไหมคะ เราอาจจะคุ้นแบบคุ้นกันสุดๆเลยอะค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือองุ่น แล้วก็บลูเบอร์รี่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วพอพูดว่าผักแล้วคนก็อาจจะคิดในใจคุณจ๋านี่มันไม่ใช่ผักค่ะ มันคือผลไม้ ซึ่งมันก็คืออันเดียวกัน มันก็คือผักผลไม้ห้าสีนั่นแหละค่ะ ซึ่งก็คือมันก็คือจะเป็นองุ่นเนาะ แล้วก็จะมีตัวบลูเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ แล้วก็พวกกระเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยจัดว่าเป็นสีม่วง แล้วก็ในกลุ่มสามตัวที่พูดไปเนี้ยค่ะ ก็จะมีสารที่เขาชื่อว่า anthocyanin เนาะ ซึ่งสารพวกนี้ค่ะ เขาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับบำรุงสมอง บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะคะ ซึ่งพวกนี้จะมีวิจัยค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จัดว่าเป็นตัวเด็ดในผักสีม่วงเลยก็คือที่มันอยู่ในพวกไวน์นะคะ แล้วไวน์ที่ทำจากองุ่นนะคะ แล้วก็องุ่นสีม่วง แล้วก็จะเป็นพวกบลูเบอร์รี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีตัว resveratrol ซึ่งจริงๆอะค่ะ อาหารที่ตอนนี้เหมือนกับว่ามีใช้กันขายกันค่อนข้างเยอะก็คือมีอีกตัวหนึ่งที่ขายในไทยก็คือถั่วลายเสือค่ะ ไอ้ตรงเปลือกของถั่วลายเสืออันนั้นนะคะ สีม่วงๆอันนั้นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะตัว resveratrol ซึ่งตัว resveratrol อะค่ะ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเหมือนพิเศษนิดนึง เพราะว่าวิจัยของเขาอะค่ะ จะเป็นตัวเดียวที่เป็นสารพฤกษเคมีที่แบบไม่เหมือนใครก็คือมันสามารถที่จะแบบยืดอายุเทโลเมียร์ได้ เพราะฉะนั้นคุ้นๆใช่ไหมคะ กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะว่าเทโลเมียร์มีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ เราไม่พูดกันวันนี้เนาะ ก็คือว่าอ่ะยืดอายุเทโลเมียร์ก็ทำให้เราอายุยืน ทำให้มันชะลอวัยได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่สารอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นว่าสามารถทำได้ในแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย เพราะฉะนั้นคืออันนี้ค่ะ มันคือวิจัยตอนนี้มันออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ วิทยาศาสตร์ยังไงก็ต้องคอยอัปเดต ตอนนี้พูดแบบนี้อีกสิบปี ยี่สิบปีข้างหน้าอาจจะมีสารอื่นๆที่มันช่วยได้มากกว่า หรือแบบเอ้ยตัวนี้อาจจะอย่างงู้นอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยอัปเดตสาระความรู้พวกนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจ๋าเองก็จะเป็นตัวแทนในการนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กันเรื่อยๆ เรื่องอัปเดตกันแบบนี้อยู่ในช่อง JaJah PharmaTalk เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ